เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวพรไพลิน วงค์ประเสริฐ
ผมนายศิริชัช สวัสดี
จะมานำเสนอเรื่องเสด็จประพาสต้นค่ะ ประวัติทรงนิพนธ์เมื่อพ.ศ. 2447 เมื่อครั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสหัวเมืองเพื่อสำราญพระ ราชอิริยาบถอย่างสามัญชน พอพระราชหทัยจะประทับแรมที่ใดก็ประทับที่นั่น บางครั้งทรงเรือเล็กหรือรถไฟโดยมิให้ใครรู้จักพระองค์ จากเสด็จประพาสเป็นการส่วนตัวเช่นนี้ มีพระราชดำรัสเรียกว่าประพาสต้น ทั้งนี้อาจเป็นเพราะเดิมทีในการเสด็จประพาสดังกล่าว โปรดเกล้าให้เจ้าหมื่นเสมอใจราช เป็นผู้คุมเครื่องครัวไปในเรือ มาศประทุนสี่แจว เจ้าหมื่นเสมอใจเรืองชื่ออ้น จึงตรัสเรียกว่าเรือตาอ้น เมื่อเรียกเร็วๆเพี้ยนเสียงเป็นเรือต้น ต่อมาคำเรือต้นใช้เรียกเรือพระที่นั่งมาศประทุนสี่แจว ในการเสด็จประพาส ที่มีพระราชประสงค์จะไม่ให้ใคร ทราบว่าเป็นพระองค์ จากการเสด็จประพาสเช่นนั้น ได้ชื่อว่าเสด็จประพาสต้น พระนิพนธ์เรื่องนี้พิมพ์ครั้งในหนังสือทวีปัญญารายเดือน ตั้งแต่เมษายน พ.ศ. 2447 เดือนละฉบับ
ลักษณะการแต่ง แต่งเป็นร้อยแก้ว ลักษณะจดหมายที่ไม่มีการตอบ ความมุ่งหมาย เพื่อบันทึกเรื่องราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสต้นเมื่อ พ.ศ. 2447 เรื่องย่อ เป็นจดหมาย8ฉบับ ผู้ทรงพระนิพนธ์ทรงสมมติพระองค์เองเป็นนายทรงอานุภาพ เขียนจดหมายถึงนายประดิษฐ์ เล่าเรื่องต่างๆที่น่าสนใจ เมื่อครั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสเมืองหัวเมืองต่างๆที่เป็นส่วนพระองค์ เมื่อร.ศ. 123 ตรงกับ พ.ศ. 2447 ฉบับที่1เสด็จประพาสบางปะอิน ฉบับที่2 เสด็จจากบางปะอินไปคลองดำเนินสะดวก แขวงเมืองราชบุรี ประทับเสวยพระกยาหารที่บ้านยายผึ้ง ฉบับที่3 เสด็จประพาสภายในแขวงเมืองราชบุรี ฉบับที่4 เสด็จประพาสแขวงเมืองสมุทรสงคราม ฉบับที่5 เสด็จประพาสเพชรบุรี ฉบับที่6 เสด็จประพาสเมืองสมุทรสาคร นครปฐม สุพรรณบุรี ฉบับที่ 7 เสด็จประพาสแขวงเมืองกรุงเก่า บางปะอิน ประทับเสวยพระกระยาหารที่บ้านลายช้างและอ่านแดงพลับที่ตำบลบางหลวงอาเอียง ฉบับที่ 8 สรุปความมุ่งหมายและผลที่ได้จากการเสด็จประพาสต้น
ตัวอย่างจดหมายฉบับที่ 7 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสในลักษณะไม่เป็นทางการ โดยแสดงพระองค์เป็นสามัญชน เพื่อทรงสำรวจชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ทรงพบปะพูดคุยกับราษฎรตามสถานที่ต่างๆ และทรงบันทึกสิ่งที่พบเห็นลงในจดหมาย ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตและปัญหาของประชาชนในสมัยนั้น
ทั้งนี้ พระราชนิพนธ์เรื่องนี้มีลักษณะคล้ายบันทึกการเดินทาง ใช้สำนวนโวหารที่เข้าใจง่าย ชวนสนุก ให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชจริยวัตรในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่เอาพระราชหฤทัยใส่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรอย่างใกล้ชิด และให้ความรู้เกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ของคนไทย ในชนบทเวลานั้น
การนำเสนอเรื่องเสด็จประพาสต้นมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ